รถมานั่งรถส่วนตัวมานั่งรถเมล์มาก็ได้นะครับ ปักหมุดที่ อยุธยาไนท์มาร์เก็ตนะครับ มาที่นี่แล้วก็มา ช็อปมากิน มาชิลๆกันนะครับ บรรยากาศแบบไทยๆมี อาหารคาวอาหารหวานนะครับล้วนแล้วแต่ถูกพัฒนาฝีมือ
สวัสดีครับ
มาอย่างละเมียดละไมนะครับมาไว้บริการสำหรับท่านผู้มาเยี่ยมชมตลาดนะครับ ก็เชิญเลยนะครับณที่แห่งนี้มีหลายอย่างที่เอาไว้บริการแล้วก็ เอาไว้ให้ท่านได้เลือกสรร เอาที่ถูกใจเอาที่ถูกปากนะครับ ทานแล้วอย่าลืมคนที่บ้านนะครับ ซื้อกินแล้วถูกปาก ก็รบกวนนะครับควักเงินอีกสักนิดหนึ่งซื้อไปฝากคนที่ถูกใจเราที่บ้านด้วย ครับมันก็จะได้เป็นการแบ่งปัน อย่างน้อยๆคนที่ไม่ได้มาก็ได้กิน
ซื้ออะไรมาให้มันอ่ะโอ้โถ
รอนานจังเลยเดี๋ยวเอาของมาอีกแป๊บนึง
เห็นได้รับถึงความรู้สึกของเราด้วยมองหน้าผมทำไม
นั่งเฉยๆนั่งของ
ก็ได้ไม่ได้ใส่พริก
อ๋อครับ
เออ
เป็นคนดีมั้งครับ เป็นคนดีคิดดีมันถึงพูดออกมาได้ดีนะ ไม่ได้คุยครับ ก็แค่เป็นคนดีธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง
กินเปล่า
นะครับ ก็ขอให้คนที่ชมผมว่าเป็นคนพูดดี
อย่ายกอย่ายกเดี๋ยวร้อน
ก็ขอให้เป็นคนดีนะครับ มีลูกก็ขอให้ว่านอนสอนง่ายทำอะไรก็ขอให้สำเร็จ นะครับ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 2 รางวัลที่1ให้ผมนะครับ
เดี๋ยวให้ดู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  ดูเฉยๆเป็นไอ้ลูกคนนี้
เขาบอกคิดเงิน ก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้กองท่วมหัวนะครับ ถ้าคิดถึงผัวก็ตามไปที่บ่อนดัมมี่นะครับผม หยอกเล่นนะครับหยอกเล่น นักฟุตบอลนะป่ะเนี่ย เป็นนักฟุตบอลไหม ฮะ